สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับผม ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกคนเข้าสู่รายการ The Ex Track Track พิเศษนอกเหนือเรื่องพูดคุย และวันนี้อยู่กับผมเพชรนพนันท์เช่นเคยครับผม และไอ้แปะปล่อยมันไปก็ได้ครับ มันอยู่ข้างๆผมเหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับผม ซึ่งก่อนอื่นก่อนใดเลย ผมต้องแบบขออภัยก่อนว่าคุณภาพเสียงใน EP นี้อาจจะไม่ได้เทียบเท่าเมื่อตอนที่ไปอัดในห้องนะครับ อันนี้คือเรามาอัดอีกที่หนึ่งเพราะว่ามีเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อย ก็เลยมาอัดตรงนี้ เพราะว่าไม่อยากอัดออนไลน์ พออัดออนไลน์เนี่ยบางทีแบบเสียงมันจะไม่ดีเท่านี้เลย อย่างน้อยอันนี้มันยังดีกว่าแบบอัดออนไลน์อ่ะเอาถ้าพูดตรงๆอะไรมานี้ ถึงมันจะ drop ลงมาจากห้องอัดที่เราอัดประจำนิดหน่อยก็ขอให้คุณผู้ฟังเข้าใจไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ว่าแบบกลัวจะเข้าใจผิดเอ้ยทำไมมึงแต่ละ EP มึงเสียงไม่เท่ากัน เราก็อยากจะอธิบายก่อนว่าเนี่ยเป็นเพราะอย่างนี้นะครับผม มา เราไม่อยากจะเสียนาฬิกาเวลา เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับผม เรื่องจะเป็นเกี่ยวกับทีเด็กป.6 คนหนึ่งที่เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เขาจะขึ้นป.6 เนี่ยเขาจะไปเรียนซัมเมอร์ที่โรงเรียน ซึ่งการเรียนซัมเมอร์เนี่ยมันแล้วแต่คนว่าอยากจะเรียนไหมคือแบบมันไม่ได้เป็นหลักสูตรที่บังคับ บางคนอยากอยู่บ้านก็อยู่ไปช่วงซัมเมอร์ บางคนอยากเรียนก็มาเรียนอะไรมานี้ ซึ่งก่อนที่จะจบภาคซัมเมอร์เนี่ยจะมีการเข้าค่ายที่โรงเรียน2 วัน 1 คืน เป็นการแบบมาค้างคืนที่โรงเรียน ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เลยนะโรงเรียนของทีจะมีป.1 ถึงป.6 โดยมันจะเป็นการเข้าค่ายรวมอะช่วงเช้าช่วงบ่ายจะเป็นกิจกรรมรวม ช่วงเช้าอย่างเช่นการทดลองวิทยาศาสตร์อาจจะจับคู่ป.1 ถึงป.6 กระจายแยกๆกันไปด้วยกัน ช่วงเที่ยงก็พักกินข้าว ช่วงบ่ายก็จะเป็นกิจกรรมเสริมทักษะสมองพัฒนาการของเด็กอะไรประมาณนี้ ก็ยังเป็นกิจกรรมรวมป.1 ถึงป.6 อยู่ พอตกเย็นก็กินข้าว พอกินข้าวเสร็จก็อาบน้ำอาบน้ำเนี่ยก็จะเป็นฝั่งใครฝั่งมันละป.1 จะอยู่กับป.1/1 ป.1/2 คือแต่ละชั้นเนี่ยจะมี2ห้อง ทีก็อยู่ป.6 ก็อยู่รวมกับเพื่อนห้อง1ห้อง2รวมอาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จ ตอนกลางคืน จะเป็นกิจกรรมการแสดง อยากโชว์ทักษะอะไรร้องเพลง โชว์มายากลหรืออะไรก็ได้ที่แบบว่า เด็กอยากจะโชว์ออกมาให้เพื่อนเห็น จะเป็นแยกนะ คือป.1 อยู่กับป.1 เลยป.2 อยู่กับป.2 อันนี้คือป.ใครป.มันละ ซึ่งก่อนที่ทีจะทำการโชว์แสดงเนี่ย โอ้โหทีแบบ โอ้ยตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะทำไงดีวะโอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น จะโชว์ยังไงแม่งจะแป๊กปะวะกูจะไปร้องเพลงเนี่ย โอ้โหเสียงจะเพี้ยนไหมวะก็ร้องที่บ้านให้พ่อแม่ฟังทุกวันนะแต่ไม่เคยแบบร้องให้คนอื่นฟังเลยโอ้แม่งตื่นเต้นตื่นเต้น เสร็จด้วยความตื่นเต้นทีก็แบบ อยู่ไม่สุขอ่ะไม่รู้จะทำอะไรก็ วอกแวกหันซ้ายหันขวาแบบดูหน้าเพื่อนว่าเอ้ยคนนี้แม่งโชว์ดีคนนี้แล้วเพื่อนๆดูยิ้มแย้มกระแสตอบรับดี ดูอาจารย์หันไปยิ้ม มองไปทางขวาโอ้ยเพื่อนก็ดี พอจะหันไปดูอาจารย์ เอ๊ะ ทำไมมันมี คุณลุงคนหนึ่ง แบบใส่เสื้อลายๆ เอ๊ะลุงคนนี้เป็นใครวะ ทำไมแบบไม่คุ้นหน้าเลย เพราะว่าทีเนี่ยค่อนข้างแบบ รู้จักกับอาจารย์ป.6 ทุกๆคนเพราะว่าเคยเรียนเคยสอนมาด้วยกันแล้วอะไรมานี้ในช่วงแบบตอนอยู่ป.5 ก็เลยจะรู้สึก คุ้นเคย แต่กับลุงคนนี้แบบ ใครวะ แต่ก็คิดว่าเอ้ยอาจจะเป็นอาจารย์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะยังตื่นเต้นอยู่ยังแบบ ใจเนี่ยยังอยู่กับโชว์การแสดงอยู่ว่า ต่อไปตาเราละ โอ้ยพร้อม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  พอถึงตาทีก็ไปโชว์การแสดง ร้องเพลง อะไรว่าไป เสร็จทีนี้เนี่ย พอ ทุกคน โชว์การแสดงเสร็จปั๊บ ก็เตรียมตัวแยกย้ายไปนอน โดยห้องนอนก็จะนอนในห้องเรียนนี่แหละ ผู้หญิงนอนห้องหนึ่งผู้ชายนอนห้องสองอะไรประมาณนี้ ซึ่งผู้ชายที่นอนกับทีเนี่ย มีทั้งหมดประมาณไม่ถึง20คนประมาณ10กว่าคน ที่นอนอยู่ห้องเดียวกัน ซึ่งพอเปิดประตูไปเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนแบบ ห้องฟูกเนี่ยแหละเป็นแบบฟูกเรียงสองแถวติดติดกัน ซึ่งทีกับเพื่อนเนี่ยก็จอง ที่แบบติดข้างๆประตูไว้เลย ต้องบอกก่อนว่า เพื่อนของทีเนี่ยชื่อว่าพัด พัดเนี่ยจะนอนเป็นคนแรกเลยคือนอนติดกับประตูเลย ทีจะนอนคนที่สองต่อจากพัด ซึ่งพอเข้าห้องปั๊บ เข้าไปแปรงฟันแปรงอะไรเสร็จ ก็เข้านอน ตอนยังไม่หลับเนี่ยก็จะเห็นอาจารย์เนี่ยผลัดเวรกันไปแบบอาบน้ำของเขา ทีละคน ซึ่งทีก็เตรียมตัวนอนแล้ว ปึ๊บพออาจารย์ปิดไฟอะไรพวกนี้แล้วคือแบบบังคับนอนแล้วด้วยความเป็นเด็กต้องบังคับนอนแล้วโอเคนอนปึ๊บ แต่ด้วยความที่แปลกสถานที่ ทีเนี่ยก็รู้สึกโอ้ย นอนไม่หลับอ่ะ มันไม่ใช่ที่บ้านอ่ะปกติเรานอนแบบ เตียงนุ่มๆอะไรพวกนี้ มานอนฟุกนอนไม่ค่อยหลับ อาจจะหันไป ชวนเพื่อนเล่นหรือคุยเล่นกับพัด พอหันไปหาพัด อ้าว แม่งหลับตายเลยหลับปุ๋ยเลย โอ้ช่างแม่งหันกลับมาเหมือนเดิม หันกลับมานอนตรงเหมือนเดิมก็ พยายามข่มตานอน ไม่หลับ ก็เลยลอง พลิกซ้ายพลิกขวาไป มองดูเพื่อนมองดูแบบรอบๆห้องอะ ว่าแบบ ดูส่วนใหญ่ก็น่าจะหลับกันแล้วอะพอแบบ ไม่มีใครแบบ กระสับกระส่ายพลิกไปพลิกมาเหมือนทีเลย ทีก็ พลิกกลับไปหาพัดอีกทีนึง ก็เห็นพัดนอนอยู่แหละ แต่ทีมองผ่านพัดไปคือมองผ่านประตูอะ ปรากฏว่า ที มองเห็น ไอ้คุณลุงคนนั้นน่ะที่บอกใส่เสื้อลายเนี่ย นั่งอยู่ตรง ม้าหินอ่อนข้างหน้าห้อง แบบนั่งไม่ได้หันหน้ามาทางห้องเรียนนะหันหน้าออกไปแบบดูวิวข้างนอก ทีก็ ทำไมคุณลุงหรือคุณครูคนนี้เนี่ย ไม่เข้ามานอนเหรอ แต่ด้วยความเป็นเด็กทีก็ เขาคงจะ ไม่ง่วงเลยมั้ง คงยังไม่อยากนอนหรือเขาเฝ้ารอดูนักเรียนเผื่อมีใครแบบแอบออกไปข้างนอกตอนกลางคืนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ทีก็ไม่ได้สนใจก็แบบพยายามข่มตานอนจนหลับไป แต่ก็มาสะดุ้งตื่นตอนแบบกลางดึก เพราะแบบปวดฉี่ ทีก็เลยไปปลุกพัด เฮ้ยพัดพัด ไปฉี่เป็นเพื่อนเราหน่อยสิเราปวดฉี่มากเลย พัดก็ โอเคโอเคโอเค ก็ลุกเปิดประตูออกไป เอ้า คุณลุงหรือคุณครูคนเนี้ย ก็ยังนั่งอยู่ข้างหน้า ทีก็เลย รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นอาจารย์แล้วแหละ ก็เลย เดินตรงไปขออนุญาต อาจารย์ครับ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับ อาจารย์ก็เงียบ คือไม่หันหน้ามาหาเลย แต่ทีก็คิดว่าขอไปแล้วอย่างน้อยเราบอกอาจารย์ไปแล้ว ก็หันหน้าไปบอกพัดเอ้ยพัดพัด ไปเถอะ พอทีหันหน้าไปหาพัดเนี่ย พัดเหมือนทำหน้าแบบ มึนงงอ่ะ แต่ทีก็คิดว่า มันคงเพิ่งตื่นเนี่ย คนแบบบังคับตื่นให้มาฉี่เป็นเพื่อนมันคงจะแบบ ไม่เต็มใจมาฉี่กับเรานั่นแหละมันคงทำหน้าอย่างนั้นของมันไปก็ไม่ได้อะไรก็เดินตรงไปฉี่ ห้องน้ำเนี่ยไม่ได้ห่างจากห้องเรียนมาก เดินไป10 กว่าก้าวก็ถึง ก็เดินตรงไปปึ๊บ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  พอถึงห้องน้ำทีก็เข้าไปฉี่ ส่วนพัดเนี่ย เหมือนจะน่าจะรออยู่ข้างหน้าห้องน้ำ ทีก็ฉี่เสร็จก็ล้างมือล้างมือเสร็จก็เดินออกมา พอเดินออกมาเนี่ย พัด หายไปไหนไม่รู้ ทีก็ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เมื่อกี้มันก็ไม่ได้เข้ามากับเราไม่ใช่เหรอ หรือมันแกล้งเราปะวะ แบบจะหลอกให้เรากลัวอะไรตอนกลางคืนปะวะ ก็ไม่ได้อะไรก็รีบเดินกลับห้องไป ระหว่างเดินทางกลับห้องเนี่ยก็ ยังเห็นอาจารย์คนนั้นก็นั่งมองวิวอะไรของเขาไป แล้วประเด็นคือ ทีก็สงสัยว่าเขาไม่คิดจะอาบน้ำหรอฮะเห็นใส่เสื้อนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใส่เสื้อลายเนี่ย หรือเขาอาจจะเฝ้าเวร อาจจะคิดอย่างนั้นว่าแบบเขาคงเฝ้าเวรแหละมั้ง ช่างเขาเราง่วงนอนละ ทีก็เดินเข้าห้องนอนไป ก็เห็นพัด นอนคุมโปงหลับ ทีก็ พัดนะพัดนะ แกล้งกันได้ พูดตอนนี้เดี๋ยวทุกคนตื่นหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ทีก็กลับไปนอน จนเช้ามาก็ ตื่นมาก็เหมือนเดิมอาบน้ำแปรงฟัน กินข้าวเช้า ตอนเช้าก็มีกิจกรรมอะไรของเขาไปมีวิทยากรมาบรรยายอะไรต่างๆนานา เสร็จตอนเที่ยงเนี่ย ก็พักกินข้าว ทีก็นั่งกับพัดเนี่ยแหละ ทีแรกก็นั่งคุยอะไรไปเพลินๆ เสร็จทีก็มา นึกได้ เออว่ะ เมื่อวาน ยังไม่ได้เคลียร์กันเลยนี่ว่ะ ทีก็เลย พูดกับพัดว่าเอ้ยพัด เมื่อวาน นายทิ้งเราทำไมอ่ะ พัดก็เลยบอกว่า ทีเราไม่ได้ตั้งใจทิ้งนายนะแต่เรากลัวมากเลยกลัวกลัวมากๆทีก็บอก นายกลัวอะไรเราแล้วก็นายก็เดินเข้ามาห้องน้ำกับเราดิ นายไปนายกลับห้องคนเดียวนายยังน่ากลัวกว่าอีกนะ พัดก็เลยบอกว่า คือเมื่อวานเนี่ย หลังจากที่เราออกมาจากห้องนอน อยู่อ่ะเราก็เห็นนาย ไหว้แล้วก็ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ กับ อะไรอ่ะไม่รู้ เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีใครอยู่เลย ทีแรกเราก็คิดว่าอาจารย์แต่คือมันไม่มีใครอยู่เลย ทีก็บอก เฮ้ย คือเมื่อวานเรามันมีอาจารย์คนนึงนั่งอยู่ข้างหน้านะ เราเห็นทั้งคืนเลย พัดก็ ไอ้ที เราว่านายตาฝาดแล้วแหละมัน เราไม่เห็นใครเลยจริงๆนะที ทีก็บอกเฮ้ย เราเห็นจริงๆเราเห็นทั้งคืนเลย พัดก็บอก นั้นนายบอกได้ไหมว่าอาจารย์คนนั้นคือใคร หรืออาจารย์ชื่ออะไร เพราะว่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ทีก็บอกว่า เราไม่คุ้นหน้าอาจารย์คนนั้นน่ะ คือเขาเหมือนอาจารย์ใหม่ หรือเราเลยบอกไม่ได้ว่าแบบ เขาชื่ออะไรแต่เราเห็นเขาตั้งแต่ตอนกลางคืนน่ะตอนที่เราทำการแสดงกันน่ะ พัดก็บอก นายเราว่านายตาฝาดแล้วแหละ เราไม่มีอาจารย์ใหม่อะไรทั้งนั้นเลยนะ อาจารย์หน้าเก่าๆทั้งนั้นเลยที่เรารู้จักทุกคนเลย ยังอยู่กันครบ ไม่มีอาจารย์ใหม่ๆเข้ามา ทีก็ เอะใจละ เฮ้ย เราเจออะเมื่อวานเราเจออะ มันไม่ใช่ผีหรอกมันเราเจอโอ้โหทั้งคืนน่ะ ทีก็เลยพยายามไปหาอาจารย์ที่สามารถแบบพูดคุยได้ ก็ ลองเดินตรงไปถามอาจารย์ อาจารย์ครับ คือผมมีเรื่องสงสัยครับ อาจารย์ก็เอ้ยมีอะไรเหรอที่เล่ามาเลยเล่ามาเลย คือ โรงเรียนเราเนี่ย มีอาจารย์ใหม่เข้ามาใช่ไหมครับ อาจารย์ก็บอก เทอมนี้ ไม่มีอาจารย์ใหม่เข้ามานะ เพราะว่าแบบตอนนี้อาจารย์ในโรงเรียนมันเพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องรับเพิ่ม ทีก็บอก เอ้ยแต่เมื่อวานผมเห็นอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นแบบไม่คุ้นเลยอ่ะ มันอยู่ในห้องป.6 ของเราอ่ะ อาจารย์ก็บอก เหรอ เอ้ยแล้ว เขาหน้าตาเป็นยังไงอะ ทีก็เล่าให้ฟังเขาเนี่ยน่าจะแบบแก่ๆหน่อยดูแบบมีอายุแต่แบบไม่ได้แก่มาก ใส่เสื้อลายๆขาวดำอะไรประมาณนี้ อาจารย์ก็บอก เฮ้ยทีเมื่อวาน ไม่มีอาจารย์คนไหนใส่เสื้อลายเลยนะ แล้วเมื่อวานน่ะพวกอาจารย์น่ะนัดกันใส่เสื้อสีขาวด้วยซ้ำ แล้วไม่มีใครใส่เสื้อลายเลย ทีก็แบบ เฮ้ยผมเห็นจริงๆนะ อาจารย์ก็ ตาฝาดทีอาจจะแบบเหนื่อยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เลยแบบทำให้ตาฝาดตอนกลางคืนนี้อาจจะแบบ ง่วงอาการง่วงซึมทำให้เห็นภาพเบลออะไรประมาณนี้หรือเปล่า อย่าคิดมากเลยทีไม่มีอะไรไม่มีอะไรอาจจะตาฝาด ทีก็ โอเคครับ ซึ่งทีเนี่ย เขาก็คิดอยู่กับตัวเองว่าแบบ สิ่งที่เขาเห็นเนี่ย แม่งไม่ใช่ตาฝาดอะ กูเห็นทั้งคืนอะ ถ้ากูจะตาฝาดมันก็จะเป็นช่วงแป๊บๆดีวะ อะไรประมาณนี้ เรื่องก็จบประมาณนี้ครับ เป็นไงช่วงนี้ เรื่องโรงเรียนกำลังดัง โรงเรียนชื่อดังกำลังดังก็เลยแบบอยากเล่าเรื่องโรงเรียน ผมเห็นแบบอันเนี้ยมันดูน่าสนใจดีแล้วมันเป็นโรงเรียนประถม ก็เลยแบบอยากจะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งผมก็ ยังสงสัยนะว่า ไอคนที่ ทีเห็นเนี่ย เขาคือใคร คือถ้าสมมุติเป็นผีนะเป็นวิญญาณนะหรือเป็นอาจารย์เก่าที่แบบเสียไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย อาจารย์ที่ทีไปถามอ่ะก็น่าจะคุ้นหน้าอยู่ไหมแบบอธิบายลักษณะไปก็อาจจะเอะใจอะไรบ้าง แต่นี้คือแบบ คุณคือใคร Who are you อันนี้ผมก็สงสัยแต่มันก็ยังไม่มีเฉลยหรอกมันหาคำตอบไม่ได้อยู่แล้วหรือบางทีที่อาจจะตาฝาดจริงๆก็ได้ ก็ไม่แน่นะครับผม เรื่องสำหรับวันนี้ก็ จบลงไปแล้วครับผม คุณผู้ฟังมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ หรืออยากได้เรื่องโรงเรียนที่แบบกำลังเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้ก็ สามารถ เล่าให้พวกเราฟังกันได้นะครับผมคอมเมนต์กันมา เราอยากอ่านเล่าสักทีเถอะครับหรืออยากจะ ติเตือนอะไรเรา หรืออยากจะ ชม คอมเมนต์กันได้เลยครับผมพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็น และสำหรับ EP นี้ ผมต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับผม